ด้วยในวันนี้
ใช่วันนี้ได้ร้องเพลงด้วยก็ทุกครั้งที่ร้องเพลงก็มีความสุขมากๆค่ะ
เออพร้อมกับแฟชั่นโชว์จึ้งๆเนาะ
จึงจึง feel แบบเขาบอกเราให้มาร้องเพลงเราเดินแฟชั่นโชว์สับๆพร้อมมากค่ะ
ว้าว
ว้ายเอาแล้วเหรอ
ชีวิตหนูมีความสุขค่ะ
แก้มแดงเกิน
แก้มแดงเกินนะวันนี้
ปัดแก้มหรือเปล่า
ไหนบอกสิว่าตอนเนี้ยมีความลับหรือความรัก
อะไรนะคะ
มันมีความรักหรือความลับตอนเนี้ย
โอ้ยเสียงดัง โอ้ย
สู้เขา
โอ้ย
เลดี้ปางสู้เข
โอ้ย
ไหนพูดให้ฟังสิว่ามันเป็นยังไงทริปล่าสุดมัน
า
เกาหลี
หวานมาก
เกาหลีมันหนาวมากเลยค่ะ
หนาวใจหรือเปล่าไม่น่านะ
ขนมหวาน
มันมันมันหนาวแล้วมันมีต้องมีคนกอดไหมคะกอดแขน
ชุดกันหนาวเรามันก็หนาวอยู่
เอาเป็นไงเห็นไหมที่ว่าคนแบบว่าไปแซวเยอะมากกับทริปนี้มันหวานจริงๆหวานจึ้งแม่
คือจริงๆการเป็นการไปเกาหลีครั้งแรกยังไม่เคยไปมาก่อนค่ะแล้วก็มีคนอาสานำเที่ยว
ไกด์หล่อมาก
เขาอยากพาเที่ยวเราก็อยากไป
อ๋อ
คือจริงๆก็มันเป็นปุบปับค่ะหมายถึงว่าไม่ได้เป็นการ plan ล่วงหน้าไว้เพราะว่าเหมือนแบบตอนแรกเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะว่างจากการทำงานหรือเปล่าแล้วพอดีว่างก็เลยแบบโอเคไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาชวนเรายังไงพี่
ใจใจอ่อนง่ายๆเลยอย่างนี้หรอ ตอบตกลงง่ายๆเลยอย่างนี้หรอ
ไอ้เดี๋ยวก่อน เธอทำให้ฉันดูใจง่ายอ่ะ
ว้า
เขาชวนเรายังไงพี่ปังเขาชวนเรายังไง
เขาชวนยังไง
ไม่พอดีแบบว่ามีเพื่อนหลายคนไปเกาหลีด้วยแล้วว่าเสร็จเราก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วเขาก็มาพูดพอดีว่าเขาจะไปเกาหลี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้ายังไม่เคยไปเดี๋ยวเขาแบบพาเที่ยวไหมอะไรอย่างเงี้ย ว่าแล้วอย่าแซวหยุด
เขามีตื้อมามีตื้อมาแบบปังไปกับเราที
ไม่ได้ตืออะไรก็พูดปกติแบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะ
แล้วเขาทำหน้าที่ไกด์ได้ดีไหม
ก็ดีอยู่ค่ะ
เขาเขา วาย
ไม่ได้เปิดตัวอะไรค่ะก็อย่างที่โอบบอกก็คือเหมือนแบบคือจริงๆอ่ะบางอย่างให้ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติหมายถึงว่าก็เรียนรู้กันไปอย่างการไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าการที่แบบเขามีโอกาสได้เจอเพื่อนเราในทริปหรือว่าเรามีโอกาสได้เจอเพื่อนเขามันก็เหมือนแบบได้เห็นอีกหลายๆมุมมอง
แต่ล่าสุดเขาบอกว่ามันก็พัฒนาไปแบบธรรมชาติธรรมชาติ
ก็หนูบอกแล้วไงว่าหนูชอบคนแบบจีบแบบไม่จีบ
อ่าแล้วมันก็เลยเป็นแบบนั้นเลย
เขาก็เลยทำต หรือเปล่า
เออพัฒนาแบบค่อย
จริงๆมันดีค่ะ เพราะว่าแบบมันเหมือนแบบเราเองก็ทำงานเยอะ เขาเองก็มีความฝันหลาย ๆ อย่างหนูรู้สึกว่าหนูอยากให้ความสัมพันธ์น่ะ มันก็พัฒนาไปพร้อม ๆ กันกับกับการทำงานให้มันไปด้วยดีกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะรีบร้อนอะไร
ๆเอ่ออย่างนั้นนะตอนนี้เองถือว่าคุยกันมากขึ้นกว่ากว่าแต่ก่อนไหม
ที่จริงก็ค่อย ๆ พัฒนาอย่างที่บอกจากคนรู้จักทำงานร่วมกัน
ไฟลดมาก คือเต้น ฉันสายสปอตไลท์ใส่เธอสุดๆเอาแล้วตัวแม่เกิน
ไปแกงวะ เออ
นั่นแหละก็ค่อย ๆ พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ แบบอย่ารีบเร่งอะไร ไม่ต้องไม่อยากกดดันใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
กับเรายังไม่เป็นแฟนตอนนี้หรือว่าอนาคตมีโอกาสจริงๆไหม
เออ
ตอนนี้ยังไม่อยากระบุสถานะอะไร หมายถึงว่า คือหนูอะเป็นคนค่อนข้างจริงจัง คือแบบอยากจะจริงจังแต่ไฟมันไม่จริงจัง ไฟมันแบบให้เต็มอะ
เออ
คือแบบเป็นคนให้เกียรติความสัมพันธ์แล้วก็จริงจังกับความรักมาตลอด แบบตั้งแต่เด็กจนโตอะไรเงี้ยปังก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าวันหนึ่งแบบ อยากจะพูดอะไรออกมา มันก็แบบอยากให้มั่นใจด้วยอะไรเงี้ย
ถ้า
อะไรในตัวโอบที่เรารู้สึกว่าแบบเราประทับใจแบบเออคบกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจอะไรเหรอคะ อืมคือเขาก็ทำให้บางหัวเราะได้ตลอดเวลา
เออ แสดงว่าอยู่กับเขาก็ happy ตลอดปีตลอดเวลา
มันก็หัวเราะตลอด ไปหลายอันแล้วเนี่ยพอแล้ว
ปางสวย